อัปเดต 2 ความเคลื่อนไหว พี่จีซูไปดูหนังในรอบปฐมทัศน์ เป็นหนังเกาหลีที่กำลังจะเข้าฉายในเมืองไทยก็เข้าฉายในวันที่ 3 สิงหาคมนะคะ ในชื่อเรื่องว่า Smuggler ค่ะ หรือว่าก็คืออหังการทีมปล้นประดาน้ำ โดยมีคุณโจอินซองนะคะ แล้วก็มีคิมฮเยซู รวมไปถึงคุณยอมจองอาค่ะ เป็นนักแสดงนำ เรียกว่าพี่จีซูค่ะ มาสายหนังอย่างเต็มตัวกันเลยทีเดียวนะคะ ออกงานแรกในเกาหลีค่ะ ก็คือไป ดูหนังเนาะในรอบปฐมทัศน์นะคะ หลังจากที่กลับจากการเล่นคอนเสิร์ตที่ฝรั่งเศส ส่วนน้องลิซ่าค่ะ ก็มีการมาอัปเดตติดๆกันด้วยเหมือนกันค่ะ เรียกว่าคนสวยนะคะ ดูมีความสุขมากๆเลยเนาะ ตอนที่เธอค่ะใช้ช่วงเวลาอยู่ที่ฝรั่งเศสนะคะ เห็นมีเอาคลิปค่ะที่นั่งอยู่บนรถกอล์ฟเอามาให้ดูด้วย ไม่รู้ว่าหลบไปเที่ยวที่ไหนกันมานะ กับพี่วอนแจ พี่ manager ของเธอนะคะ แล้วก็มีพี่อลิสค่ะนั่งอยู่ด้านหลังด้วยเหมือนกัน แต่ที่ฮามากๆก็คือถุงเท้าคู่ละ 3,000 ของเธอนี่แหละค่ะ คือถ้าจำราคาไม่ผิดนะ รู้สึกจะประมาณ 3,000 นะคะ ก็ตอนนี้ค่ะเป็นรูซะแล้วค่ะคุณผู้ชม ก็มี 2 ความเคลื่อนไหวนะคะ สดใสในวันนี้พี่จีซูนะคะ ไปดูหนังในรอบปฐมทัศน์กับน้องลิซ่ามาอัปเดต และก็ล่าสุดค่ะเห็นมีคนมาปล่อยข่าวนะเกี่ยวกับตารางงาน หลังจากที่จบคอนเสิร์ตที่เวียดนามในช่วงสิ้นเดือนนี้แล้วนะคะ สาวๆแบล็คพิงค์ค่ะจะมีไปเล่นคอนเสิร์ตต่อที่อเมริกาอีกถึง 4 เมืองด้วยกันนะคะ ก็มีนิวเจอร์ซีย์ ลาสเวกัส ซานฟรานซิสโก แล้วก็ LA ค่ะ คือถ้าเป็นจริงตามนี้นะคะ นั่นหมายความว่าน้องลิซ่าก็คือต่อสัญญาเสร็จเรียบร้อยแล้วนั่นเอง สาวๆแบล็คพิงค์ค่ะยังรวมตัวกันดีนะคะแอดก็เอาอัปเดตข่าวสารแล้วก็ความเคลื่อนไหวใหม่ๆค่ะ มาเล่าสู่กันฟังนะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะในคลิปหน้า